สวัสดีครับผมอ่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อยีนค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าค่ะ
อยู่ปีไหนคณะอะไร
ปีหนึ่งคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับรายการ Yes or No แฟนแบบนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ถ้าไปต่อชูป้ายเขียว ไม่ไปต่อชูป้ายแดงนะครับผม ก็กติกาตามนั้นเนาะโอเคข้อแรกเขาเช็คยอดฟอลเรา
Yes
ทำไมถึง yes
เพราะว่าหนูบริสุทธิ์ใจค่ะ เช็คได้ตลอด
ข้อต่อไปเขาห้ามเราคุยกับเพศตรงข้าม
No ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าบางทีเพศตรงข้ามก็อาจจะเป็นเพื่อนเราเพราะเราเราไม่ได้คิดอะไรเกินเลยค่ะ
ข้อต่อไปนะครับเขาไม่ยอม reply story เรา
No ค่ะ
ทำไมถึง no
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าการ reply ก็เป็นวิธีการแสดงความรักอีกอย่างหนึ่ง
อืมข้อต่อไปครับเขาไม่ยอมให้เราไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชาย
เพื่อนผู้ชายอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะ yes
อ่า yes ทำไมถึง yes
เอ่อบางทีเขาอาจจะเป็นห่วงความปลอดภัยของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่าอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าไม่ยอมให้ไปให้ไปเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิงเลยล่ะอันนี้
No ค่ะ
no อ่ะทำไมถึง no
เพราะว่าบางทีหนูก็มีสังคมเป็นของตัวเองเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่าข้อต่อไปครับเขามาขอรหัสเฟซกับไอจีเรา
Yes
ทำไมถึง yes
เพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจค่ะไม่มีอะไรหมกเม็ด
อืม อ่าโอเคข้อต่อไปเขาติดหนี้เราอยู่ก้อนหนึ่งแต่ก็ยังมายืมต่อ
No ค่ะ
เพราะ
หนูก็ไม่มี
<laughs> ข้อต่อไปครับเขาเป็นคนติด skinship
Yes ค่ะ
เพราะอะไรครับผม
เพราะว่าหนูก็ติดเหมือนกัน
ข้อต่อไปเวลาเขาทะเลาะกันเขาชอบใช้ความรุนแรง
No ค่ะไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยใช่ไหมอ่าโอเคอ่าอ่าเดี๋ยวให้น้องฝากบัฟหน่อยนะครับผม
ไอ จี T H A N A Y J underscore จุดเอ็ดค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวโบกมือลากล้องหน่อย
ขอบคุณค่ะ